สวัสดีครับ ขอนำท่านเข้าสู่พอดแคสต์รายการ Global Wrap พบกับผมธีรพัฒน์เมธานุเคราะห์จากฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์ Krungthai ZMICO โดยเราจะมาเริ่มจากการ wrap up สภาวะตลาดต่างประเทศของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ในสัปดาห์สุดท้ายก่อนที่จะจบเดือนมีนาคม และก็ไตรมาสแรกของปีนี้ ซึ่งก็เป็นช่วงระหว่างวันที่ 22 ถึง 26 มีนาคม ดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐ แล้วก็ดัชนีตลาดหุ้นฮ่องกงก็ปรับไปคนละทิศคนละทางนะครับ โดยดัชนี S&P 500 ของตลาดหุ้นสหรัฐ แม้เคลื่อนไหวผันผวนระหว่างสัปดาห์จากข่าวการระบาดรอบใหม่ของโควิด -19 ทำให้ต้องมีการกลับมาล็อกดาวน์ของบางพื้นที่ในภูมิภาคยุโรป แต่ก็สามารถบวกขึ้นมาได้ถึง 1.57% ระหว่างสัปดาห์ หลังอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐค่อนข้างที่จะกลับมาทรงตัว โดยมีการสลับตัวเล่นระหว่างหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนำโดย Microsoft Apple และก็หุ้นในกลุ่ม Real Sector อย่าง Procter & Gamble แล้วก็ Home Depot แต่ก็มีหุ้นเทคโนโลยีอย่าง Viacom ที่ปรับตัวลงแรงถึง 50% ระหว่างสัปดาห์ หลังกองทุนที่มีชื่อว่า Archegos ถูกบังคับขายหุ้นในพอร์ตที่มีหุ้นตัวนี้รวมอยู่ด้วย ส่วนดัชนีฮั่งเส็งของตลาดหุ้นฮ่องกงนั้น หลังจากที่ดัชนีบวกขึ้นมาเกือบ 1% ในสัปดาห์ก่อนหน้า สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการขายทำกำไรออกมา ส่งผลให้ดัชนีฮั่งเส็งเนี่ยปรับตัวลงแรงถึง 2.2% โดยมีข่าวที่ทางการสหรัฐเนี่ยขู่ที่จะถอดถอนหุ้นบริษัทจีนที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐ โดยหุ้นที่ปรับตัวลงฉุดดัชนีก็จะมีหุ้นเหมยฉวน อาลีบาบา รวมทั้งมีหุ้นในกลุ่มการเงินอย่าง HSBC แล้วก็ AIA ปรับตัวลงผสมลงด้วย ในวันอังคารสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีหุ้นจีนตัวใหญ่ซึ่งเป็นที่รู้จักของนักลงทุนทั่วโลก นั่นก็คือไป่ตูที่มาทำ secondary listing ยังตลาดหุ้นฮ่องกง จากที่หุ้นตัวนี้เนี่ยจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหุ้นสหรัฐมาเป็นเวลานานกว่า 15 ปี นับตั้งแต่ปี 2005 ทำให้ตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยได้หุ้นที่เรียกกันว่า BAT นะครับหรือว่า BAT เข้าตลาดครบหมดทั้ง 3 ตัว นั่นก็คือไป่ตูอาลีบาบา แล้วก็เทนเซ็น อย่างไรก็ตามเนี่ยการเข้ามาซื้อขายที่ตลาดหุ้นฮ่องกงของไบดูเนี่ยก็ไม่ได้คึกคักอย่างที่คาดนะครับ ทั้งที่มียอดจองซื้อหุ้นตอนทำ PO ก่อนหน้านี้เนี่ยเกินหรือว่า Over Subscribe เนี่ยถึง 112 เท่าก็ตามนะครับ เนื่องจากเป็นช่วงที่ราคาหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีทั่วโลกเนี่ยต่างปรับฐาน เนื่องจากนักลงทุนเนี่ยวิตกกังวลภาวะเงินเฟ้อกำลังมา แล้วก็การปรับขึ้นของบอนด์ยิลด์สหรัฐนะครับ รวมทั้งแรงกดดันจากการที่สหรัฐเนี่ยมีการขู่ให้ถอดถอนหุ้นนี้เนี่ยออกจากตลาดหุ้นสหรัฐ ประกอบกับปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีกองทุนหนึ่งถูกบังคับขายหุ้น block trade ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีหุ้นไบดูรวมอยู่ด้วย ส่งผลให้ราคาหุ้นนี้เนี่ยปรับตัวลงมาแล้วเนี่ยจนถึงวันที่ 29 มีนาคมนะครับประมาณ 40% นะครับจากราคาปิดสูงสุดนับตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ส่งผลให้มูลค่าตลาดของหุ้นนี้เนี่ยหายวับไปเป็นมูลค่าถึง 20,000 ล้านเหรียญนะครับจากที่เคยมีมูลค่าตลาดสูงถึง 90,000 ล้านเหรียญก็ลงมาเหลือประมาณ 70,000 ล้านเหรียญนะครับส่วนราคาหุ้น Baidu ที่ซื้อขายในตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยก็ต่ำกว่าราคา PO กว่า 17% เรามองว่าการที่ราคาหุ้น Baidu เนี่ยปรับตัวลงแรงในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มาจากการเปลี่ยนแปลงในปัจจัยพื้นฐานของบริษัทแต่อย่างใดนะครับทั้งนี้เนี่ย Baidu เองเนี่ยก็เป็นบริษัทเทคโนโลยีอันดับหนึ่งของจีนเป็นผู้นำทางด้าน AI นะครับธุรกิจคลาวด์รวมทั้ง Search Engine ที่มีส่วนแบ่งตลาดเป็นอันดับหนึ่งในประเทศที่มีผู้ใช้บริการมากกว่า 500 ล้านคนนอกจากนี้เนี่ยบริษัทก็ยังพัฒนาระบบ การขับเคลื่อนอัตโนมัตินะครับที่เป็นที่ยอมรับในจีนและก็ยังเป็นผู้ให้บริการวิดีโอคอนเทนต์ออนไลน์ในชื่อว่า iQIYI ซึ่งในแต่ธุรกิจยังมีโอกาสที่จะเติบโตได้อีกมากนะครับประเทศจีนเองเนี่ยถือว่าเป็นผู้นำในการพัฒนาด้าน AI นะครับโดยข้อมูลในปี 2019 เนี่ยประเทศจีนมีบทวิจัยในด้านนี้เนี่ยมากที่สุดในโลกนะครับและก็จำนวน AI application ที่มีการจดสิทธิบัตรเนี่ยก็มากเป็นอันดับหนึ่งของโลกและประเทศจีนเองเนี่ยก็มีจำนวนบริษัทที่พัฒนาด้าน AI เนี่ยมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลกนะครับรองจากสหรัฐนะครับทั้งนี้บริษัท AI ของจีนก็มีการลงทุนด้านนี้มากที่สุดในโลกเช่นกันนะครับหากนับตั้งแต่ปี 2015 มาจนถึงปี 2019 บริษัท AI ของจีนเนี่ยมีการลงทุนไปแล้วราว 47,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับก็มากกว่าบริษัท AI ของสหรัฐที่ลงทุนไปแล้วประมาณ 38,000 ล้านเหรียญทั้งนี้เนี่ย Baidu เป็นบริษัทจีนบริษัทเดียวที่มีการพัฒนา AI ครบวงจรนะครับนับตั้งแต่การออกแบบชิปการมีกรอบการพัฒนา Deep Learning รวมทั้งความสามารถในการทำแอปพลิเคชันด้าน AI โดย Baidu เองเนี่ยมีจำนวนสิทธิบัตรที่จดทะเบียนด้าน AI เนี่ยมากที่สุดในประเทศจีนนะครับเป็นจำนวน 9,300 กว่ารายการณสิ้นเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับก็มากกว่าของ Tencent แล้วก็ Huawei ที่อยู่ใน 3 อันดับแรกนอกจากนี้เนี่ย Baidu เองก็ยังมี Open Source ด้าน AI ที่ผู้พัฒนาสามารถดาวน์โหลดมาใช้ฟรีชื่อว่า Paddle Paddle นะครับที่มีการดาวน์โหลดมากเป็นอันดับที่ 2 ของโลกนะครับรองจาก PyTorch ของ Facebook ส่วนการใช้งานด้าน Search Engine ทางอินเทอร์เน็ตของประเทศจีนนั้นในปี 2019 เนี่ยมีจำนวนผู้ใช้งานมากกว่า 600 ล้านคนซึ่งชาวจีนเนี่ยมีการใช้งานด้านนี้เนี่ยเฉลี่ยตกคนละมากกว่า 2 ชั่วโมงครึ่งต่อวันนะครับดังนั้นเนี่ยเทคโนโลยีด้าน AI จะมีส่วนสำคัญในการนำข้อมูลสเปะสปะที่มีจำนวนมากมายมหาศาลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยจากการใช้งาน Search Engine เนี่ยนำมาวิเคราะห์ความต้องการความเข้าใจของคนที่ค้นหาข้อมูลเพื่อแนะนำคอนเทนต์ให้ตรงกับผู้ใช้ได้ตามวัตถุประสงค์ในขณะที่ผู้ประกอบการเนี่ยก็สามารถที่จะนำข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์เนี่ยมาดูความต้องการของผู้บริโภคนะครับเพื่อกำหนดกลยุทธ์ทางการตลาด โดยมูลค่าตลาดแพลตฟอร์ม Search Engine ของประเทศจีนเนี่ยมีมูลค่าตลาดคิดเป็นดอลลาร์เนี่ยก็ตกประมาณ 26,000 ล้านเหรียญในปี 2019 ก็เพิ่มขึ้นเฉลี่ย 18% ต่อปี นับตั้งแต่ปี 2015 แล้วก็คาดว่าจะเติบโตมากกว่าเท่าตัวเป็น 52,000 ล้านเหรียญในปี 2025 ทั้งนี้เนี่ย Baidu มีส่วนแบ่งตลาดมากที่สุดคือ 72.7% ในแง่ของรายได้ และมีจำนวนผู้ใช้บริการมากที่สุดเฉลี่ย 538 ล้านคนในปี 2020 ทิ้งห่างอันดับ 2 ที่มีส่วนแบ่งตลาดด้านรายได้เนี่ยอยู่ที่ 7% แล้วก็มีผู้เข้าใช้งานเฉลี่ยเนี่ยแค่ 61 ล้านคน ซึ่งมีทั้งการให้บริการเก็บข้อมูล การเช่าใช้ซอฟต์แวร์ แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ โดยประเทศจีนนั้นเนี่ยมีตลาดการให้บริการด้านนี้เนี่ยมากเป็นอันดับที่ 2 ของโลกนะครับ แต่การใช้บริการเนี่ยยังต่ำอยู่ที่ประมาณ 5% ในปี 2019 ซึ่งก็ชี้ให้เห็นว่ายังมีโอกาสในการเติบโตได้อีกมากนะครับ นอกจากนี้เนี่ยรัฐบาลจีนก็ยังให้การสนับสนุนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่เอื้ออำนวยการใช้ประโยชน์ทางด้านข่าว ส่งผลให้ตลาดของธุรกิจนี้เนี่ยมีการขยายตัวสูงมากนะครับ โดยมีมูลค่าตลาดตก 13,000 ล้านเหรียญในปี 2019 แล้วก็มีอัตราการเติบโตเฉลี่ย 71% ต่อปี นับตั้งแต่ปี 2015 ก็มีการคาดการณ์กันว่านะครับมูลค่าตลาดการใช้บริการข่าวของจีนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึง 7 เท่าตัวเป็นเกือบ 90,000 ล้านเหรียญในปี 2020 ทั้งนี้ยังสามารถนำ AI มาผนวกกับการให้บริการข่าวที่จะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกมาก ส่วนการให้บริการระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติหรือว่า Self Driving ของจีนเนี่ยคาดว่าจะโตเฉลี่ยถึง 130% ต่อปี ก็เป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตของไป่ตูจากนี้ ทั้งนี้เนี่ยบริษัทถือว่าเป็นผู้นำในด้านนี้ โดยระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติของไป่ตูมีชื่อว่า Apollo นั้นเนี่ยได้รับการอนุมัติใบอนุญาตการใช้งานมากที่สุดในจีนนะครับ รวมทั้งมีการทดสอบที่มีจำนวนระยะทางที่เป็นไมล์เนี่ยมากที่สุดทำให้มีอัลกอริทึมสำหรับการใช้งานเนี่ยครอบคลุมพื้นที่มากที่สุดในประเทศจีน ทิ้งห่างอันดับ 2 ทำให้ได้รับการยอมรับจากบริษัทรถยนต์ในการนำมาใช้งาน สำหรับธุรกิจ online entertainment ของไป่ตูภายใต้ iQIYI นะครับหรือว่าเรียกเป็นตัวย่อก็คือ iQIYI นะครับซึ่งก็คล้ายกับ Netflix ก็เป็นแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอันดับหนึ่งในจีนนะครับโดยเฉพาะหนังซีรีส์จีนก็เป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่นจีนนะครับในปี 2020 ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีผู้เข้าชมเฉลี่ย 550 ล้านคน แม้มีผู้สมัครเป็นสมาชิกแบบเสียตังค์เนี่ยยังไม่มากนะครับก็คือประมาณ100 ล้านคน แต่ก็อยู่ในช่วงการเติบโต ทั้งนี้เนี่ย iQIYI เนี่ยก็เป็นบริษัทจดทะเบียนที่ซื้อขายในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับมีชื่อย่อก็คือ IQ นะครับปัจจุบันมีมูลค่าตลาด 13,700 ล้านเหรียญ คราวนี้เรามาดูผลการดำเนินงานของ Baidu บ้างนะครับ โดยในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยรายได้ของบริษัทเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทรงตัวนะครับ ตกปีละประมาณ 15,000 ล้านเหรียญนะครับ ในขณะที่กำไรสุทธิมีการเติบโตเฉลี่ยก็คือประมาณ 25% ต่อปี คาดว่าในปี 2021 เนี่ย Baidu จะมีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ 25% นะครับ เป็นประมาณ 19,000 ล้านเหรียญนะครับ ส่วนกำไรสุทธิในปีนี้เนี่ยนักวิเคราะห์ในบลูมเบิร์กประมาณไว้ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 3,500 ล้านเหรียญนะครับ หรือว่าเพิ่มขึ้นถึง 58% โดยทีเดียวนะครับ โดยราคาหุ้นล่าสุดของ Baidu เนี่ยที่อยู่ใน US มีชื่อย่อว่า BIDU เนี่ยแล้วก็ที่ฮ่องกงนะครับมีชื่อก็คือ 9888 นะครับ อยู่ที่ 204.7 เหรียญนะครับ แล้วก็ 208.4 เหรียญฮ่องกงนะครับ ก็มีupside gain ประมาณ 70%จากราคาเฉลี่ยที่นักวิเคราะห์ในบลูมเบิร์กเนี่ยคาดไว้นะครับ ซึ่งเกือบทั้งหมดเนี่ยแนะนำซื้อหุ้นตัวนี้นะครับ เราจึงมองว่าการที่ราคาหุ้นที่ปรับตัวลงแรงสวนทางกับกำไรบริษัทที่เติบโตสูง ก็ถือว่าเป็นโอกาสของนักลงทุนในการเข้าไปซื้อเก็บหุ้นตัวนี้นะครับ ก่อนปิดท้ายรายการเนี่ยสำหรับลูกค้าที่สนใจลงทุนหุ้นต่างประเทศ ก็สามารถลงทุนได้กับ KTZ ผ่าน KTZ Intertrade นะครับ แล้วพบกันใหม่รอบหน้า สวัสดีครับ